การสร้างแบรนด์สินค้าเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน และต้องใช้เวลานาน เพื่อให้สามารถสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง และเป็นที่ยอมรับของลูกค้าได้ดังนั้นด้านล่างนี้เป็นขั้นตอนที่คุณสามารถทำเพื่อสร้างแบรนด์สินค้าของคุณ หนึ่ง วางแผนและศึกษาตลาด ศึกษาตลาดและกำหนดกลุ่มเป้าหมายของคุณ เพื่อให้คุณสามารถวางแผนและสร้างสถานะของแบรนด์ได้อย่างเหมาะสม สอง ตั้งชื่อและโลโก้ ตั้งชื่อและออกแบบโลโก้ที่สอดคล้องกับคุณสมบัติและคุณค่าของแบรนด์ของคุณ สาม สร้างเนื้อหาและติดต่อสื่อ สร้างเนื้อหาและติดต่อสื่อที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของคุณ สี่ สร้างประสิทธิภาพการตลาด สร้างกลยุทธ์การตลาดที่มีประสิทธิภาพเพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างยอดขายและการเติบโตของแบรนด์ ห้า จัดการและดูแลแบรนด์ ดูแลและจัดการแบรนด์ของคุณอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แบรนด์ของคุณเป็นที่ยอมรับและเติบโตต่อไป หก พัฒนาสินค้า พัฒนาสินค้าที่สอดคล้องกับแบรนด์ของคุณ และตอบสนองความต้องการของลูกค้าของคุณ กำหนดคุณค่าและเอกลักษณ์ของแบรนด์ กำหนดคุณค่าและเอกลักษณ์ของแบรนด์ของคุณให้ชัดเจน และเป็นเอกลักษณ์ต่อเนื่อง เพื่อให้ลูกค้ามีความคุ้นเคย และติดใจแบรนด์ของคุณ เจ็ด สร้างประสบการณ์ลูกค้า สร้างประสบการณ์ที่ดีสำหรับลูกค้าของคุณไม่ว่าจะเป็นการให้บริการ หรือการจัดส่งสินค้า ซึ่งจะช่วยสร้างความภักดีในใจลูกค้า และเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในแบรนด์ของคุณ แปด ติดตามและวัดผล ติดตามและวัดผลของแบรนด์ของคุณ เพื่อวิเคราะห์ว่ากลยุทธ์การตลาดของคุณมีผลสัมฤทธิ์ต่อการเติบโตและความสำเร็จของแบรนด์ของคุณหรือไม่ เก้า ปรับปรุงและพัฒนา ปรับปรุงและพัฒนาแบรนด์ของคุณเพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในตลาดและความต้องการของลูกค้าของคุณ อย่างไรก็ตามการสร้างแบรนด์สินค้าเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและมีหลายขั้นตอน แต่หากคุณปฏิบัติตามขั้นตอนที่กล่าวมาข้างต้น จะช่วยเสริมสร้างแบรนด์สินค้าของคุณให้แข็งแกร่ง และได้รับความนิยมจากลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น